ไม่กล้าจริงๆ ช่วยอ้าวเช็คเก็บหมดเลยแล้วกูจะแดกอะไรวะเนี่ย วิดีโอ ดูทรงเหมือนกูต้องเลี้ยงพับเองเลยว่ะวันนี้ พี่แค่แม็งไม่อยู่ เลี้ยงเองก็ได้วะ เริ่มจางแล้วเริ่มจางแล้วพี่เข้มเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว พอเรารู้ว่าเราจะออกจากแก๊งเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว พี่เข้มเริ่มบางแล้วความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มไม่ตอบข้อความ เริ่มไม่เลี้ยงพงเลี้ยงพับให้แล้ว เริ่มเฟดออกเริ่มเฟดออก เออพี่เข้มเริ่มเฟดออกแล้ว พี่เข้มเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนพี่เข้ม นั่นน่ะดิ แชทเริ่มหนักขวา เริ่มไม่ใช่ The Wall เปิดเดือนไหนครับ The Wall เปิดเดือนหน้าครับ เอ้ย โอ้โห พูดถึง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แฟนเพจ เอาไป ส่งให้ ไป ต้องหาคนเลี้ยงพับใหม่แล้ววะ มัวหมวกแดงมียัง มีหวานใจยัง หวานใจไม่รู้ผัวไม่แน่ ลองคุยหาแต่เรื่องอะ แต่ผัวเขาก็มาล่อกูอีก
สวัสดีครับมี
สวัสดีครับ ขายได้เลย ขายได้เลยปะ
ขายได้เลย
โอ้300,000โอ้
แปลก <coughs> สถิติ วอตมีแฟนแล้ว 90% ถูกต้อง ไปบอกเขาว่าช่วยเลี้ยงพับหน่อยได้ไหม
ไปเลยครับ
อุ๊ยพูดแบบนี้ขออนุญาตนะ
เอา
2597ขออนุญาตให้ปฏิเสธ2597
อะไรนะ
กุกจิกอะไรข้างกูเนี่ย <coughs> ถ้ามันค้างแล้วออกเข้าใหม่ดูครับ เฮ้ยเศร้าว่ะต้องมาเลี้ยงพับเอง พี่เคแม่งเปลี่ยนไป พี่เคหมดใจแล้วไอ้เหี้ย <coughs> เคเปลี่ยนไปหมดใจจริงครับ ซึมจัด บอกแดงเหงาส่องก่อน แก๊งอะไร หน้าเด็กแต่นิ้วแก่ มึงเห็นนิ้วว่าคนดู เขาแต่งหน้าจัดเหรอวะ หน้าเด็กแต่นิ้วแก่มากเลยอะ ทำไมนิ้วแก่ขนาดนี้ คืนนี้ให้อะไรพี่วิทากับฟอลคอน เฮ้ย พอเหอะเชื่อพี่ อย่ามาคุยเรื่องนี้กับพี่เลยวะอยากจมอะไรอยู่กับพวกนี้วะ เอ็งปล่อยพี่เล่นเกมเถอะวะ พี่ขอ ไม่เห็นนิ้วแล้ววะ ดูดินิ้วแก่มากเลยอะ มือเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย น่าทรงงานหนักผมว่า อุ้ยเชี่ย ใจหมดหันกล้องหนีแทบไม่ทันเขาหารู้ว่าเรา แอบส่อง <coughs> นี่พี่ขนาดนี้แล้วเหรอ ขนาดนี้ขนาดไหนอะ ทำอะไรอะ ก็มันไม่มีคนช่วยเลี้ยงพับแล้วว่าให้ทำไงอะ มันน่าเศร้าตรงนี้แหละ พี่เข้มมันเปลี่ยนไปแล้วไอ้เหี้ย พอมันรู้ว่าเราจะออกจากแก๊งเปลี่ยนไปแล้ว เฮ้ยผมฟาร์มเองโอ้โหพูดอย่างงี้ผมฟาร์มเองตลอดอยู่แล้วครับ เราพักฟักไข่ตอน22ใช่ไหม เล่นลูปเหรอ สักครู่ อยากดูขับรถหนีงานดำ คือ มันจะไปเหมือนแบบ รังแกตำรวจหรือเปล่าอย่างนั้นอะ ตำรวจเขาจะท้อเอาเลยเจอเราอะ อ้าวอ๋อหมดแล้ว โอ้ย ถึงเวลาเละพับแล้วบอกด้วยนะ